สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะครูเบลก็จะมาสอนเพลง Faded นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเพลงนี้กันเลย ก็เพลงนี้ในเวอร์ชันที่ครูมาสอนนะคะ อยู่ในคีย์ E minor ก็จะมี 4 คอร์ดนะคะ ทุกคนดูตามโน้ตเลยค่ะ ก็จะมีE minor C G แล้วก็ D นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูช่วง intro ก่อนเลยค่ะ มาซ้อมคอร์ดในมือซ้ายกันก่อนนะคะ ก็ในมือซ้ายเนี่ยครูจะให้เล่นเป็นบล็อกคอร์ดก่อน ให้เราคล่องก่อน คอร์ดแรกเลยก็คือ E minor อันนี้เป็น middle C นะคะE minor ก็จะมี E G B คอร์ดที่ 2 C major นะคะ ลงมา C E G แล้วก็คอร์ด G major นะคะ ขึ้นมาตรงนี้ G B D แล้วก็ D major ลงมานะคะ ตรงนี้เป็น D F sharp A นะคะ ในเพลงนี้เนี่ยก็เป็น key E minor เพราะฉะนั้นก็จะมี F sharp ทั้งเพลงเลย มาดูมือขวากันนะคะ ก็เราเริ่มที่ซอนตรงนี้นี้ middle C นะคะ ก็เป็นซอนซอนซอน D แล้วก็มี เร แล้วก็ย้ายมาทีนิ้วก้อย แล้วฟาชาร์ป มี ตรงนี้พอรวมกันตรงช่วง intro เนี่ยก็ เราเล่นมือขวาเป็นบล็อกคอร์ดเหมือนที่ซ้อมก็ได้นะคะ แล้วก็นับ 4 จังหวะ 2 3 4 1 2 3 4 พอรวมก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หรือว่าถ้าเล่นเหมือนในเวอร์ชันในโน้ตเราก็จะเล่นเป็น broken chord ให้เราซ้อมแบบนี้ก่อนก็คือ มี ที ซอนที่1 3 5 1 3 1 อย่างเงี้ยค่ะ 5 1 3 1 แล้วก็กด 2 รอบ 3 1 5 1 3 1 ทูคอร์ดเลยนะคะ พอรวมกันก็ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เล่นช้าๆ มาดูช่วงเนื้อร้องกันนะคะ ในมือขวาก่อนเลย ก็เริ่มด้วยตัวซอนตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวครูจะเล่นไปช้าๆนะคะ ก็จะเป็น ที่ ซอนซอนแล้วเล ที ก็ ตรงนี้ย้ายมาเป็นนิ้ว 3 นะคะ ฟาชาร์ป แล้วก็มานิ้ว 2 ที่ซอนอีกที แล้วคราวนี้ซอนเป็นนิ้วโป้ง แล้วก็ค่อยซอนซอนลา คราวนี้คอร์ดในมือซ้ายนะคะ ก็จะวนเหมือนเดิมเลยมา E minor C G D นะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะกดตรงนี้เป็นเปลี่ยนแบบคือตามในเวอร์ชันนี้เลยก็คือจะกดอย่างนี้นะคะ 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 อันนี้พอรวมนะคะ ก็รวมช้าๆก่อน ถึงตรงนี้นะคะ มาดูช่วงท่อนฮุกกันต่อนะคะ ก็เมื่อกี้เราจบตรงไปที่ซอนซอนลาใช่ไหมคะ ท่อนฮุกเราก็จะเริ่มตรงทีนะคะ จะเป็นเริ่มด้วยนิ้ว3 ก็จะเป็น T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  2 3 4 1 2 3 2 3 4 1 2 3 แล้วก็ T T T 2 3 2 3 ตรงนี้เราเลื่อนมาเป็นนิ้ว 3 กดซอน เดี๋ยวทวนห้องที่ 19 กับ 20 อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เริ่มที่ T 2 3แล้วก็มาที่ T T ตรงพอตรงนี้ห้องที่ 21 เราจะกดเพิ่มซอนกับทีเป็นคู่ 3 นะคะ ซอนซอนแล้วก็ทีนิ้ว 2 อันนี้นิ้ว 5 มี มี มีซอนแล้วก็เลเลที แล้วก็มาซอนเลเลที ลา แล้วก็มาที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  แล้วก็ซอนซอนมีโด คราวนี้เราจะมาตรงตัวเรนะคะอันนี้เนี่ยถ้าใครกดเป็นนิ้ว 5 ได้ก็กดได้นะคะ หรือว่านิ้ว 4 ก็ได้ ถ้านิ้ว 5 ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็น เลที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 ลาโดอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นนิ้ว 4 ก็จะเป็น แล้วก็พอต่อมาเราจะต้องเอื้อมกดนิ้วซอน แล้วก็โดทีถ้าเป็นนิ้ว5เราก็จะกดพอดีเลยซอนโดทีนะคะ คราวนี้มาดูมือซ้ายกันในช่วงท่อนฮุกนะคะก็คอร์ดจะเหมือนเดิมเลยแต่ว่า pattern ก็จะเปลี่ยนไปนะคะก็เป็น broken chord หรือว่าเป็น block chord ก็ได้นะคะอันนี้คือถ้าตามในเวอร์ชันเลยเนี่ยก็เดี๋ยวจะดูให้ดูนะคะก็คือ จากเดิมแล้วซอนลาแล้วเรามือซ้ายเราก็ยังกด block chord อยู่ แล้วตรงนี้เป็น broken chord ตรงนี้จะเป็น broken chord แต่ว่าถ้าใคร รู้สึกว่า มันยากนะคะก็คือกด block chord หมดเลยก็ได้นะคะก็คือ ตรงนี้เราก็ กด อาจจะกด block chord แบบจังหวะที่1กับ3ก็ได้คือ1 2 3 4 1 2 3 4พอเล่นออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ2 3 4 1 2 3 2 3 4 1 2 3มันก็ได้เหมือนกันนะคะตรงนี้ คราวนี้ตรงช่วงที่รวมกันยากๆเนี่ยก็จะเป็นตรงห้องนี้เลยค่ะห้องที่17ตรงนี้เนาะเดี๋ยวจะเล่นให้ดูช้าๆก็จะเป็น ที แล้วก็นี้ทีพร้อมซอนซอนลา ลาแล้วก็ลา ที แล้วก็ค่อยมาลาพร้อมโดลา ซอนซอน แล้วค่อยที ที ที มาซอน แล้วก็ซอนพร้อมเล คราวนี้เราก็เลื่อนนิ้วชี้มาตรงฟาชาร์ป นะคะ หรือตัวซอนตรงนี้เราจะเหยียบมาเป็นนิ้ว3เลยก็ได้ เพราะว่าตอนแรกสอนไปแบบนี้เนาะหรือว่าจะเป็นนิ้วโป้งก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะเล่นท่อนฮุกในช่วงแรกนะคะรอบหนึ่งก็เริ่มที่คอร์ด D major เลยค่ะ คราวนี้ต่อจากตรงนี้เนี่ยมือซ้ายก็จะกลับมาเป็นแบบบล็อกคอร์ด4จังหวะเหมือนเดิมนะคะ อย่างเงี้ย คราวนี้จากเดิมเมื่อกี้เราจบที่ฟา ฟา ฟา ซอล แล้วเรากดอีกทีนึง เร ที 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 คราวนี้มาตรงบล็อกคอร์ดที่ครูบอกนะคะ ตรงนี้ก็ ซอน ซอน ที มี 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 ซอน แล้วคราวนี้ เล เล ที แล้วค่อย แล้วซอน เล เล ที แล้วก็มาคอร์ด D คราวนี้กลับมาเป็น broken chord เหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็น มีโด แล้วค่อยมาโด แล้วเล มาคอร์ด G แล้วก็ลาโด ดี ซอนโด ที คราวนี้มาดูมือขวาหลังจากช่วงท่อนฮุกกันนะคะ ก็เป็นช่วง instrument ช่วงนี้จะแบบ งงๆจังหวะนิดนึง เพราะว่าถ้า เราเล่นรวมกับมือซ้ายเนี่ยมันจะค่อนข้างเร็วนะคะ ก็คือ มันจะเป็นแบบนี้ก็จะเร็ว แล้วก็ถ้าเราเล่น broken chord มือซ้ายเนี่ยก็จะ อาจจะงงๆนิดนึง แต่ว่าที่นี้เนี่ยหรือว่าใครอาจจะเล่น เป็นแบบบล็อกคอร์ดก็ได้ อย่างที่ครูบอกนะคะ มันเป็นทางเลือกได้เนาะ ก็อันนี้แล้วแต่เลย คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูมือขวากันนะคะ ก็ จะช้าๆนะคะ ก็จะเป็นซอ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 นที ทีที แล้วก็มานิ้วก้อยซอน มี เล เล ลา ลา แล้วคราวนี้มาทีนิ้วสาม ที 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 เร โด แล้วนี้ทีลาซอน แล้วค่อยมานิ้วสอง ฟาชาร์ป อย่างนี้นะคะ ก็ ถ้ารวมเราก็ซ้อมช้าก่อน เป็นบล็อกคอร์ดกดค้าง4จังหวะก่อนเลยก็ได้ เราซ้อมไว้ก่อน เนี่ยเราก็ซ้อมแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าคล่องแล้วเนี่ยก็ค่อยเล่นแบบช้าๆนะคะ แบบ broken chord ทีนี้เราจะเล่นแบบนี้ซ้ำสองรอบ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วเหมือนตอนต้นเพลง คือพอเดี๋ยวย้อนนิดนึงก็คือสมมุติพอเราเล่นสองรอบ เราก็จะย้อนกลับมาเหมือนเดิมนะคะ นิดนึงนะคะคือที่ครูสอนไปเนี่ยประโยคตรง intro รอบที่2เนี่ยมันจะต่างกับรอบแรกนิดนึงก็คือรอบแรกเป็น ใช่ไหมคะพอรอบ2ฟาชาร์ป4รอบ 1 2 3 4ซอนซอนลาซอนแบบนี้นะคะ คือต่างกันนิดเดียวที่เหลือก็คือเหมือนกันได้เลย ทีนี้พอวนกลับมาเนี่ยมันก็จะมีต่างกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอ เล่นตั้งแต่ตรง คอร์ด G เนาะ ฟา แล้วตรงนี้ ซอนซอนมันลาซอน ซอนลาทีตรงนี้จะเป็นซอนซอนลาซอนทีซอนลาทีแทนนะคะ ต่างจากช่วงแรกนิดเดียวที่เหลือก็คือจะเหมือนเดิมเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็เล่น วนไปจนถึงท่อนฮุกจนจบท่อนฮุกตรงนี้เลยค่ะเป็น พอมาถึงตรงนี้แล้วเราจะเห็นในโน้ตก็คือมันจะกลับมาเหมือนช่วง intro แล้วก็จบคอร์ด D แบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นเวอร์ชั่นที่ arrange มาให้ง่ายขึ้นนะคะ